ที่กันด้วยนะครับอยู่กับ Almonds Studio นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Team Fortress 2 ในด่าน Two Fort นะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำ Sentry Jump ข้อแรก คุณต้องมี 1 อะไรวะ Rescue Ranger ครับ แล้วก็ The Wrangler Jack แล้วก็อันนี้ก็อย่าไปสนใจมันนะครับ แค่ เราก็มีครบ 3-4 เซตเนี่ยนะครับ ยังอย่าพึ่ง ไปที่อาวุธแรกกันนะครับ คุณสามารถไปวางตรงนู้นก็ได้ครับ แต่ว่าเราจะต้องวางตรงนี้ครับ เราวางไว้ ให้มันโดนตรงนี้ครับ ให้มันเห็นตรงนี้ไว้ แล้วเราวาง ตีใช้แจ็คมันจะตีไวกว่าปกติ แล้วเราก็จะมาสอนวิธีการตี dispenser นะครับ วาง dispenser ตรงนี้ครับ ปล่อยไว้ครับ เราไปเอากระสุน หรือว่าเหล็กครับ เราย่อมาแล้วตี dispenser ครับ dispenser จะไม่โดนเราครับ แต่ว่าเราสามารถตี dispenser ได้ เพื่อบังคับ อุ้ยไอ้ scout ระวัง scout มาครับ scout อยู่ตรงนั้น โอเค scout หายไปแล้วครับ เรายิง อุ้ย สู้กันเอาใหม่เอาใหม่ <laughs> fail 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 นะครับเมื่อกี้สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับสูตรนี้ ไปเก็บอาวุธ The First กาก
สวัสดี
คนไทยกาก
สวัสดีสวัสดีสวัสดีโยโย
นะครับ แล้วเราก็ย้าย มา
Backing up.
วางไว้ แล้วเราก็
I'm moving this.
dispenser วางไว้ตรงนี้ครับ วาง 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 วางที่หนึ่ง
That there wasn't getting any lighter.
โอเค วางได้นะครับ เราจะต้องระวังไอ้ตัวข้างล่างหรือว่าอะไรพวกนี้ครับ ตัวข้างหลังที่มันมาครับ แต่ว่ามันคงไม่มาครับ เรียบร้อยครับ เราได้ทำการ Sentry jump เสร็จเรียบร้อย เราวาง sentry เราวาง teleport ออกไว้ตรงนี้ครับ
Teleporter coming right up.
เราทำการเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
We have secured the enemy intelligence.
ตอนนี้มันเป็น ไอ้ spy <laughs> ตาย นะครับ ถ้าเราวาง dispenser เสียทีหนึ่งนี่เราจะต้องเอากลับมานะครับ พวก Sentry แล้วก็ นะครับ วางไว้ตรงนี้เลย รีบตีนะครับ แล้วเราก็จะได้ขั้น3ของ teleporter มา แล้วเราก็จะได้ไปตรงนี้ แล้วเราก็จะตีต่อครับ
The enemy intelligence.
เรียบร้อยแล้วครับ นี่คือวิธีการทำ Sentry jump ครับ แบบถูกโดยวิธีการจากผมเองนะครับ ระหว่างไอ้ตัวข้างล่างนี้นะครับ มันเปลี่ยนแปลงตัวไปนะครับ spy อย่างกาก ระวังไอ้พวกนี้ด้วยครับ วิ่งเกือบตายแล้วครับ ระวังไอ้พวก demo นี่นะครับ มันเป็นตัวอันตรายครับ ถ้าระวังจริงๆครับ ต้องระวังจริงๆครับ นะครับ วันนี้ก็ขอลาไปแค่นี้นะครับ ก็เผื่อจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะครับ ที่ เขาแบบ อยากเล่นโหดๆนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นสูตรหนึ่งที่สามารถทำให้คนอื่นโหดได้นะครับ ก็สามารถนำ Sentry มาตั้งไว้ แต่ก็มีจุดอ่อนอย่างมากมายนะครับ ตรงกลางนั่นเลยนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ